1,000 1,000
ต่อสากลใช่ไหม น้ำหนักเท่าไหร่75 กิโลเดี๋ยว75 กิโลมีใครลงเปล่า ไหน
ไอ้คนเดิมอ่ะ คนที่ต่อยที่มันคนเดียว
ได้
เฮ้ยเจ๊ได้
มาเลยมา
ไม่ไหวอยู่อ่ะ เก่งมีของ
เดี๋ยว ให้พูดนึง ให้พูดนึงไงขยันมา ก็นี่เจอคนนี้ไง ฮะ ไม่ไหวเหรอเอามาเลยกันนะ รวมเลยรวม ไม่ลงไม่มีนะ ครับตอนนี้ก็อยู่ Mr. Fight นะผมเดี๋ยววันนี้ก็จะมีวันนี้เป็นไฟสไปริ่งนะครับจากที่มหาชัยนะผม โอเคขอบคุณสถานที่บิ๊กบอสเมืองไทยด้วยนะโอเคมานี่ชื่ออะไร โบ๊ทอยู่ที่นี่ใช่ไหมโอเคนี่ชื่ออะไรครับ ครับอยู่ที่นี่กันมหาชัยเหมือนกันโอเคเด็กมหาชัยทั้งคู่นะครับ โอเคแล้วแถวโอเค เชิญตัวครับผมสามคนนะสามคน3 นาที อ้าวเริ่ม
1,000 1,000
ไหวไหมไหวไหมเหลือเวลาเหลือเท่าไหร่
1,000 1,000เพิ่ง1,000
เพิ่งมาเนี่ย
อีก2 นาที
2 นาที เอาชก
มองหน่อยพี่
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเหนื่อยไหม สนุกนะโอ้โหอะไรตรงขาวะเนี่ยนาฬิการุ่นใหม่เหรอ เพื่อนไม่น่ายุเลยฮะ
ต่อยที่รู้เหนื่อย
อ๋อไปซ้อมซ้อมไปเยอะนะมาซ้อมได้ที่นี่เลยบิ๊กบอสไปไทยถ้าอยากเป็นมวยโอเคไหม ครับผม เดี๋ยว